สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุณฑริกา ภิรมย์กิจ นักวิชาการแรงงาน
สวัสดีครับ ผมนายณรงค์ศักดิ์ วังศรี นักวิชาการแรงงาน
วันนี้เราสองคนจะมารายงานข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ จัดประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมเทศรังสี ศาลากลางจังหวัดสกลนครหลังเก่า โดยมีนายวิทูล นวลนุกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานกรรมการ ผู้แทนสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสี่ ผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร คณะกรรมการ และสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร กรรมการและเลขานุการ ซึ่งมีสถานประกอบกิจการเข้าร่วมการนำเสนอจำนวน สิบสอง แห่ง และคณะกรรมการให้การรับรองผ่านเกณฑ์การประเมินทั้ง สิบสอง แห่ง วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร และนางวาสิถีวรรณพงศ์ นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมการตรวจราชการ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน นายภูมาธรรมกุล รอบที่ สาม เพื่อติดตามประเมินผลการปฏิบัติตามประเด็นแผนการตรวจราชการ ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสกลนคร วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ นางสาวสุภาพรโพนทา นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนายดำรงสิริวิชัยยะอิ่มวิเศษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในที่ประชุม ณ ห้องพระธาตุเชิงชุม ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร
วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมเพื่อคัดเลือกบุคคลให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการพิเศษ และประเภทอำนวยการระดับสูง โดยเข้าผ่านระบบการประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้พนักงานตรวจแรงงานเข้าสอบข้อเท็จจริง นางบุญส่งไกเลอร์ ณ ร้านขายต้นไม้ ร้านขายก๋วยจั๊บเดิม ของนางบุญส่ง ตำบลในเมือง อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร กรณีนางสาวจุฑารัตน์บุญเริ่ม กับพวกรวมสองคน ร้องว่านางบุญส่ง ค้างจ่ายค่าจ้างจากการทำงานดูแลร้านขายก๋วยจั๊บ จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบ บาท พนักงานตรวจแรงงานได้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมแล้ว จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้พนักงานตรวจความปลอดภัย เข้าสอบข้อเท็จจริง ณ ห้างหุ้นส่วนจำกัดจิตเจริญค้าไม้ เลขที่ ห้าสิบแปด หมู่ แปด ตำบลค้อใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ประกอบกิจการจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง กรณีนายชินกรโทบุตร ลูกจ้างเสียชีวิต เนื่องจากถูกไฟฟ้าช็อตขณะขับรถปั้นจั่นยกแผ่นป้ายปูนซีเมนต์ เพื่อติดตั้งป้ายโรงเรียนบ้านโคกดินแดง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้น ณ สถานที่เกิดเหตุ และสอบถามผู้แทนนายจ้างและผู้ที่เกี่ยวข้องทราบว่า ลูกจ้างได้ประสบอันตรายจากการทำงานทำให้เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา กรณีดังกล่าวพนักงานตรวจความปลอดภัยจะได้สอบสวนข้อเท็จจริงจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ และพยานเพิ่มเติมว่าลูกจ้างทำงานในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยหรือไม่อย่างไร ผลเป็นประการใดจะรายงานให้ทราบต่อไป วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมรับฟังการเสวนา ผนึกกำลังฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ในสถานประกอบกิจการ ผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์ โดยมีนายกอบชัย สังสิทธิสวัสดิ์ ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธาน วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นายธนเมธรอบรู้ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ส่งเสริมและติดตามผลสถานประกอบกิจการ เพื่อนำตราสัญลักษณ์แนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี ไปใช้ในการบริหารจัดการในสถานประกอบกิจการจำนวน สาม แห่งดังนี้ หนึ่ง บริษัท ซี อาร์ ซี ไทยวัสดุจำกัด สาขาสกลนคร ประกอบกิจการห้างสรรพสินค้า สอง บริษัทเล่งเสงจำกัด ประกอบกิจการค้าส่งค้าปลีก สินค้าอุปโภคบริโภค สาม บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน ประกอบกิจการห้างสรรพสินค้า
ขอรายงานผลการดำเนินการสร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปด เรื่อง มีผู้รับรู้จำนวน เจ็ดพันเก้าร้อยสอง คน ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ ทางไลน์ สิบเอ็ด กลุ่ม มีผู้รับรู้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ทางเฟซบุ๊ก หนึ่งเฟซ มีผู้รับรู้ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ คน ทางเว็บไซต์ หนึ่ง เว็บไซต์ มีผู้รับรู้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คน กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน